ขึ้นรถเร็ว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 ไปตัดหญ้าขึ้น ขึ้นรถแล้ว เตรียมพร้อมจะไปตัดหญ้าแล้วค่ะ คุณนาย เด้อมาเด้อ ผู้โดยสารสิไปตัดหญ้าแล้ว พร้อมแล้ว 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 ฮะ สิไปตัดหญ้าให้เขา สิไปตัดหญ้านำตัง ไปตัดหญ้ากับตัง เด็กน้อยอยากไปแล้ว อยากไปแล้ว เอ้า ห้างแท้ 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 ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ มา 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 ผู้ใดสิไปตัดหญ้า มาเด้อ มาเด้อ ไปแล้วพุ้น
ตัง ตัง คนพาไปแล้วเร็ว
<laughs> ล้มปางงางเลย
เออ ถือบ่ย่าน
บ่ย่าน
ตังมา มา
ตัง ตัง ขึ้นรถเร็ว เร็ว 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 ขึ้นรถเร็ว พุ้น ทางพุ้น ทางพุ้นอยากเล่นแล้ว
มา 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 ตัง
ทอง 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 ขึ้นรถเร็ว เร็ว เร็ว
ขึ้น ขึ้นเร็ว ขึ้น คนพาไปขึ้น ตัง
เด็กน้อย
ขึ้นรถ ทอง ขึ้นมา ทอง ไปบ่
เร็ว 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 ผู้โดยสารพร้อม คนขับพร้อมบ่
เออ ขึ้นเร็ว
เฮ้ย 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 อุ้มคือบ่ได้ขึ้นนำ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย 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 ไปนำ ไปนำ เอาแล้ว เอาแล้ว ทอง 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 ขึ้นรถบ่ ทองขึ้นทางหน้าเร็วๆ ทองขึ้นหน้าเร็ว อยากไปแล้วพุ้น แตกหมด ป่าไม้แตก แตก แตก หมุน หมุนต้นมะขาม ต้นมะขามบ่ยัง โอ้ย เครียด บ่ได้ไปนะเขา เอา ขึ้นรถ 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 ทอง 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 โอ๊ย บ่รอด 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 ออกเด้อ ทอง ออกเด้อ เจ้า เออ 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 เอา เขาสิมาทางพี้ เขามาทางพี้ ออกเด้อ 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 แตก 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 อยากไป อยากไป เด็กน้อยอยากไปแล้ว ออกเด้อ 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 เอา เอา เอาแล้ว หมุน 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 บ่ยังดอกต้นบักฮุ่งข่อย โอ้ย พ่อใหญ่อู๊ด ออกเด้อ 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 เด็กน้อย เอา ตัง ตัง สิไปนำตังเนาะ ลงมา ไปแล้ว ไปแล้ว พ่อใหญ่อู๊ด เอา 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 ป่าแตกแล้ว ฮะ อยากขึ้นรถนะเขา อยากขี่รถเล่น ไปแล้ว แตก แตก เอ้า เอ้า เรียบ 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 ไปแล้วพุ้นน่ะ อ้า พ่อใหญ่อู๊ด มา มา ตัง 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 กิ๊ก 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 พ่อใหญ่อู๊ด เอาทำไม ตัง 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 หมากับพ่อหมา โอ๊ย โอ๊ย แล่นลงรถ แล่นลงรถได้แล้ววะ ตุยลุย ตุยลุย เอารถตังก็ได้ มา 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 เด้อ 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 โอ๊ย แล่นลงรถได้แล้ววะ แล่นหนีเอารถไว้ มา มา ตัง เอิ้นตังเร็ว โอ้ย แล่นนำก้นเขาอีหยัง เพิ่นว่าบ่โตน้อยติเนาะ หั่น นั่น คุณนาย ไป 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 มา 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 โชค ท่องไปพ้องได้แล้ว พ่อใหญ่อู๊ดได้ถอดเกิบถิ่ม จอดรถนะของท่าน หลายรอบโพด
มาเพ่มาเพ่กลับบ้าน มากลับบ้านมาเพ่
มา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 
มามา
เอา ไม่อยากไป
ไม่อยากแตก
ป่าหญ้าก็แตกหมดพี่น้องเอ้ย หั่นขาหลังอีก สิขึ้นรถ คุณนายแล่นลงรถละว่าริ้ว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 ว่าโลด ไปไปไปกลับบ้าน เออ สิไปนะคุณนาย อยากไปอยากแล่นเล่นนะเขา กล้วยก็แตกแตนหมด โอ้ย อิหยังล่ะ ฮะ อุ้ยอาบน้ำแล้วนี่ อาบน้ำรอแล้ว เห็นบ่ ฮะ หอมห่วยๆเลย คุณนายพาแล่น ขาหลังเขาได้นั่น ขาหลังเขา เออ ได้แนวมากินพร้อม
มาปลาเนาะ
โชค โชคไปจังได มามามา คุณนายมาพี่ อุ้ย ผู้ใดอันกอไผ่คือหลุนหมด นั่น นั่น ออกเด้อ ออกเด้อ อารมณ์เสีย เออ อารมณ์เสียอยู่ บ่ได้ไปไหนตัง นี่ค่ะ มา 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 คุณนาย ไป ไป ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำเร็ว พี่ไปสิพาไปอาบน้ำ จับท้องก่อนพุ่น เอาคุณนายไปอาบน้ำ ไป อาบน้ำ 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 สองมีอาบเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ